สวัสดีครับพบเช่นเคยครับประจำวันเสาร์นะครับวันนี้นะครับศึกพรีเมียร์นะครับอยากจะให้มองไปทางด้านทีมไหนเดี๋ยวไปดูครับวันนี้ หนึ่งทีมนะครับวันนี้แอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของอิปสวิชนะครับอิปสวิชก็อยู่ท้ายตารางนะวันนี้วิลล่านะครับเล่นในบ้านนะครับกลับมาจากบอลถ้วยแล้วนะครับก็นะบอลถ้วย FA นะครับก็ชนะสเปอร์ไปนะครับวันนี้วิลล่าเล่นในบ้านของพรีเมียร์นะครับและตัวนะฮะได้มาหลายคนเลยนะครับนะรวมถึงแรดฟอร์ดนะครับเด็กผีนะครับนะย้ายไปนะครับผมว่านะ น่าจะเป็นผลงานที่ดีของแรดฟอร์ดอ่ะได้ไปเล่นอย่าง นะในถิ่นนะ ของวิลล่านะก็ดูแล้ว ยังไงวันนี้วิลล่านะยังไงก็สบายๆนะผมว่านะครับไม่ว่าจะรูปเกมหรือว่าตัวนักเตะนะครับหรือว่าเฮดที่เคยเจอกันมาวิลล่าก็ชนะอิปสวิชได้ตลอดนะครับนะและ5หลังของวิลล่าก็ดูดีกว่านะครับไม่ว่าจะ ชนะ2นะครับนะแล้วก็รวมถึงทุกถ้วยนะถ้วยยูฟาแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับแล้วก็แพ้2เกมเยือนนะครับแล้วก็เสมออีก1นะครับในบ้านนะแต่ส่วนของอิปสวิชนะครับ5เกมหลังแพ้ถึง4ชนะเพียงแค่ใน FA ครับนัดเดียวนะครับนอกนั้นนะแพ้รวดเลยนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่วิลล่านะครับเล่นในบ้านแล้วนะจะเก็บ3แต้มไปได้นะครับนะอีกหนึ่งทีมเน้นๆเลยนะครับวันนี้แอสตันวิลล่าไม่ผิดหวังครับและใครต้องการเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับผมเต้วางบอลหน้าโปรไฟล์ใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนี่มีเครดิตให้ฟรีนะครับเข้ามาแล้วมีดึงเข้ากลุ่ม VIP ทุกกลุ่มมีของขวัญของรางวัลส่งให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่องทางไลฟ์สดนะครับช่วงเย็นนะครับ6โมงถึง1ทุ่มและ2ทุ่มถึง3ทุ่มในช่องทาง TikTok เต้วางบอลทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะและช่องทาง บ้านแดงนี้ก็เป็นคลิปนะครับข่าวสารนะครับแล้วก็ใน Instagram นะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับนะแล้วก็เจอกันในไลฟ์สดช่วงเย็นครับวันนี้1ตัวเน้นๆให้ดูไปทางด้านของแอสตันวิลล่าหน้าบ้านไม่ผิดหวังครับนะช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ